สำหรับพิธีกรรมภายในงานพระครูภาวนาวิเทศท่านประธานสงฆ์ได้นำคณะสงฆ์และสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่ทุกท่านจะได้รับชมวิดีโอหลวงพ่อธัมมชโย หัวใจดั่งเพชร พร้อมกันนี้ตัวแทนคณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเลย์ก็ได้อัญเชิญพานกรวยสักการะ พานพุ่มวางหน้ารูปเหมือนหลวงพ่อธัมมชโย จากนั้นท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ได้เปิดกรวยสักการะรูปเหมือนหลวงพ่อ และประกอบพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรม เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 77 ปีหลวงพ่อธัมมชโย โดยมีกัลยาณมิตรดร.จุฑามาศสุขบันเทิง เป็นประธานเอกกิตติมศักดิ์ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมประกอบพิธีถวายคิลานเภสัชและพิธีถวายไทยธรรม พร้อมกันนี้ยังได้ร่วมกันจุดประทีปแปรอักษร พร้อมกันกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกาย ผ่านระบบซูม ซึ่งพิธีกรรมในครั้งนี้สร้างความปลื้มปิติให้แก่ทุกท่าน ที่ได้ร่วมงานบุญในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ